ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้จัดไปทั้งหมด สี่ คู่นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วย วันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลมาจัดแนวทางคะแนนเน้นหมด สี่ คู่สำหรับค่ำคืนนี้นั่นเองใครที่ชื่นชอบต้องผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยอีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้พี่เข้มมาจัดให้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นคู่ทางกาลาตาสรายครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางยูนิยงสังกิลุนครับคู่นี้ครับเป็นการเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับแต่ในเรื่องของฟอร์มกาลาเองถามว่าดูโดดเด่นไหมแข่งขันห้าเกมหลังสุดครับชนะไปสามเกมครับเสมอไปหนึ่งครับและแพ้ไปหนึ่งครับถือว่ามีฟอร์มที่โดดเด่นมากๆครับและแข่งขันในบ้านมาทั้งหมด ยี่สิบสาม เกมหลังสุดแล้วที่เขาไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาชนะทีมอย่างลิเวอร์พูลได้แล้วผมชนะทีมอย่างโบโดกิมได้นะครับผมโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่ากาลามีมาตรฐานที่ดีครับแต่กลับกันกับทางยูริยงซังกิลุนแล้วแข่งขันมาห้าเกมหลังครับชนะไปสามเกมครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเกมในยูฟ่าเนี่ยเขาบุกไปแพ้แอตเลติโกมาดริดครับแล้วก็บุกไปชนะ พี วี เอล เฟนได้นะผมแต่ถ้ามองจากในเรื่องของมาตรฐานโดยรวมแล้วเราก็ต้องบอกว่าแซงกิลุนครับมีมาตรฐานที่แอบดู drop กว่าทีมอย่างกาลาอยู่แล้วครับในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับวันนี้กาลาบังคับชนะครับแน่นอนว่าก็บังคับชนะหนึ่งประตูเพื่อได้ยิ้มมุมปากครับกระแสก็ต้องบอกว่าเปิดมาแรงไหมแรงนะผมเพราะว่ามีในความเป็นเจ้าบ้านด้วยแล้วก็ฟอร์มณปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับว่ากาลาดูเหนือกว่าอยู่แล้วนะผมแต่ถ้ามองรวมแล้วสองทีมนี้ครับมีในเรื่องของมาตรฐานเกมรุกที่ดีโดยจบสกอร์ดีทั้งคู่ครับถ้าเรื่องเชียร์จริงผมก็ยังมองว่าสกอร์สูงมีโอกาสเป็นไปได้มากสุดนะครับนี่ขอจี้เป็นทางสูงคู่ทางกาลาตาสลายเลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับที่พี่เอฟจัดให้ครับเป็นทางเชลซีครับที่ต้องเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการเยือนทางบาร์เซโลนาครับคู่นี้ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งล่าสุดเนี่ยก็เป็นในปี สองพันสิบแปด ครับเป็นทางเชลซีครับที่บุกไปเจอบาร์ซ่าแล้วผมแพ้ไปด้วยสกอร์ สามศูนย์ ครับและมาดูฟอร์มณปัจจุบันนี้ทางเชลซีครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่โดดเด่นมากๆเลยนะผมแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดครับชนะได้สี่เกมครับเสมอไปหนึ่งเกมครับก็มีการแค่เสมอคาราบักครับแต่ชนะบูฟแฮมตันครับชนะเบอร์ลี่ครับหรือเป็นการที่ชนะสเปอร์ไปได้ครับกลับกันแล้วนะผมกับทางบาร์เซโลนาครับที่แข่งขันมาสี่เกมหลังครับชนะไปสามเกมครับเสมอไปหนึ่งเกมเสมอกับบุ๊กมานะผมแต่ชนะเอลเช่ชนะเซลตาบิโก้ครับแล้วก็นัดล่าสุดชนะแอตเลติกบิลบาโอได้ด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ ครับมาดูเรื่องของขุมกำลังครับแน่นอนว่าทีมอย่างทางบาร์เซโลนาครับก็ยังขาดเทเซเกนนะครับผมกาบี้เปรดี้ยังไม่พร้อมครับแต่เหลือพร้อมหมดครับดานี่โวโมนะครับผมยาเมาหรือเป็นทางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มาคัสแรชฟอร์ดพร้อมหมดเลยนะผมมามองฝั่งทางเชลซีบ้างครับที่ยังไม่พร้อมก็มีทางโรเมโอลาเวียครับรีวายโควิลครับโคพาวเมอร์ที่ยังไม่พร้อมครับถือว่าความพร้อมตัวหลักตัวเก่งของเขาเนี่ยดูขาดหายครับแต่วันนี้กระแสก็ต้องยอมรับว่าแอบเปิดมาอวยทางเชลซีมากๆเลยนะผมกับการที่เชลซีบังคับชนะหนึ่งประตูครับแน่นอนว่ากระแสก็ยังเทไปทางเชลซีมากกว่าแต่ผมก็บอกเลยว่ากับการที่ต้องมาเจอบาร์ซ่าตอนนี้ครับก็น่าจะเป็นเรื่องยากเหมือนกันที่ครับที่ทางเชลซีจะชนะได้ครับถามว่ามีโอกาสชนะไหมก็ต้องยอมรับว่าเชลซีก็มีโอกาสมีนะครับผมเชลซีชอบสร้างเซอร์ไพรส์เราเห็นเสมอครับแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างบาร์เซโลนาครับก็มีโอกาสที่ได้ลุ้นจะบุกไปชนะมากกว่าครับวันนี้ขอจิ้มที่ทางบาร์เซโลนาไว้ดีกว่านะครับ ส่วนคู่ที่สามครับที่พี่เข้มจัดให้ครับเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับคู่นี้ครับเป็นการเจอกันครั้งแรกครับแต่แมนซิตี้ครับนัดล่าสุดเพิ่งพ่ายให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับอย่างที่ผมบอกไว้ครับก็แนะนำให้ไปส่งดีกว่านะผมถามว่าเชียร์ไหนผมก็เชียร์แมนซิตี้อยู่แล้วผมเป็นเด็กแมนซีครับก็อย่างที่ผมบอกครับว่ากับการที่ไปเยือนนิวคาสเซิลในเซนต์เจมส์ปาร์คเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากอยู่แล้วนะผมแต่ต้องบอกว่ามาตรฐานในเอติฮัดสเตเดียมครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในฤดูกาลนี้ครับเขาก็แพ้ไปแค่เกมเดียวคือการแพ้สเปอร์ครับแต่ที่เหลือเนี่ยก็ชนะทั้งหมดเลยนะครับผมก็มีมาตรฐานที่ดีไปอยู่แล้วนะผมสำหรับเกมในบ้านของทางแมนซิตี้กลับกันแล้วนะผมกับทีมอย่างทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับแข่งขันมาสามเกมหลังครับชนะสามเกมติดเลยนะผมชนะเบนฟิก้าฮอฟเฟนไฮม์ครับแล้วก็โวล์ฟสบวร์กนั่นเองครับแต่โดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าแมนซิตี้ดูเหนือกว่าอยู่แล้วและเรื่องตัวความพร้อมครับวันนี้แมนซิตี้มาแน่นเลยนะผมโดกูนะผมฮาแลนด์ครับหรือจะเป็นทางมามุดเองก็พร้อมนะผมแนวกลางก็โฟเดนแบโดซิวาครับแนวรับก็ลูเบดิอาร์ตนูเนสนะครับผมหรือจะเป็นทางลิโก้เลนลี่ก็พร้อมนะผมความพร้อมของทางแมนซิตี้ดูเหนือกว่าเยอะครับและกระแสวันนี้ทางแมนซิตี้เปิดมาครับบังคับชนะถึงสามประตูไม่ได้ยิ้มหวานครับสองประตูทำได้เพียงแค่เสมอตัวครับแน่นอนว่ากระแสเปิดมาแรงแต่ผมก็ยังมองว่าแมนซิตี้วันนี้ก็น่าจะเข้าวินได้อย่างสบายครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นแนวโอลิมปิกมาร์เซยครับที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันกับทางนิวคาสเซิลครับแน่นอนว่าคู่นี้นะครับผมเจอกันมาครั้งล่าสุดเนี่ยต้องย้อนกลับไปในปีสองพันสี่ครับเป็นทางโอลิมปิกมาร์เซยครับที่ชนะและผ่านเข้ารอบไม่ได้ครับในศึกยูโรปาลีกแต่ทางมาร์เซยครับต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงมากครับแข่งขันมาสองเกมหลังเนี่ยชนะทีมอย่างแบรดและก็นีมาได้ครับแล้วก็ครั้งล่าสุดที่เขาเล่นในบ้านเนี่ยแพ้ให้กับทางอตาลันตาเฉยเลยนะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนาะนะครับผมในเรื่องของรูปแบบแผนอาจจะดูมีการแก้เกมกันได้นะผมกับกันแล้วนะผมกับทีมอย่างทางนิวคาสเซิลครับที่นัดล่าสุดเพิ่งชนะแมนซิตี้มาแต่เกมไปเยือนนะตอนนี้นะผมมีปัญหามากครับไปแพ้มาแล้วสามเกมติดแพ้เวสต์แฮมนะผมแพ้เบรนท์ฟอร์ดแล้วก็แพ้ไบรตันแอนด์โฮฟครับแล้ววันนี้ต้องมาเยือนทีมอย่างมาร์เซยที่มีมาตรฐานและฟอร์มช่วงนี้ร้อนแรงเหลือเกินนะผมถึงตัวความพร้อมอาจจะไม่ดีนะผมอย่างทางมิโมเปียก็ยังไม่พร้อมครับหรือจะเป็นแนวรับอย่างอากัสนะครับผมหรือเป็นทางโมริโยนะครับผมก็ยังไม่พร้อมความพร้อมดูขาดหายเยอะมากครับแต่ถ้ามองรวมแล้วก็ยังมองว่าทีมอย่างมาร์เซยเองก็น่าจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ครับนิวเรื่องประสบการณ์ณปัจจุบันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ดีพอถึงขนาดที่จะบุกมาชนะทางโอลิมปิกมาร์เซยครับถ้าให้เลือกเชียร์จริงก็ยังมองว่าโอลิมปิกมาร์เซยมีโอกาสเฉือนชนะได้มากกว่าครับจิ้มที่ทางโอลิมปิกมาร์เซยเลยนะครับเอาวันนี้ก็จับไปทั้งหมดสี่คู่ครับตัวแรกให้มองไปที่ทางสูงกาลาตาสรายครับตัวที่สองครับให้มองไปที่ทางบาร์เซโลนาครับตัวที่สามครับให้เลือกเชียร์ทางแมนซิตี้ครับและตัวที่สี่ครับให้เลือกเชียร์ทางโอลิมปิกมาร์เซยครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ